ในเช้าวันนี้นะคะที่เราจะมาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สอง ข้อที่ยี่สิบสองถึงสามสิบหก
เอลีชรามากแล้วและท่านได้ยินถึงเรื่องราวทั้งสิ้นที่บุตรทั้งสองของท่านทำแก่คนอิสราเอล และที่พวกเขานอนกับหญิงที่ปรนนิบัติอยู่ที่ทางเข้าเต็นท์นัดพบด้วยและท่านก็พูดกับพวกเขาว่าทำไมพวกเจ้าจึงทำสิ่งเหล่านั้นเพราะเราได้ยินจากประชาชนทั้งปวงถึงความประพฤติชั่วร้ายมากซึ่งพวกเจ้าทำอย่าเลยลูกเอ๋ยเรื่องที่เราได้ยินประชากรของพระยาเวห์เล่าแพร่ทั่วไปเป็นเรื่องไม่ดีเลยถ้ามนุษย์คนไหนทำบาปต่อมนุษย์ด้วยกันพระเจ้าจะทรงวินิจฉัยให้เขาแต่ถ้ามนุษย์ทำบาปต่อพระยาเวห์ใครจะทูลขอเพื่อเขาได้เล่าแต่เขาทั้งสองไม่เชื่อฟังบิดาของพวกเขาเพราะว่าเป็นพระประสงค์ของพระยาเวห์ที่จะทรงประหารเขาเสีย ส่วนกุมารซามูเอลก็เติบโตขึ้นและเป็นที่ชอบมากขึ้นเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์และต่อหน้ามนุษย์ ครั้งนั้นมีคนของพระเจ้ามาหาเอลีกล่าวแก่ท่านว่าพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าเราได้เผยเราเองจริงๆให้แจ้งแก่พงศ์พันธุ์บิดาเจ้าเมื่อพวกเขาอยู่ในอียิปต์ภายใต้พงศ์พันธุ์ของฟาโรห์และเราเลือกเขาออกจากเผ่าอิสราเอลทั้งหมดให้เป็นปุโรหิตของเราเพื่อขึ้นไปที่แท่นบูชาของเราเพื่อเผาเครื่องบูชาเพื่อใช้เอโฟดต่อหน้าเราและเราได้มอบของทั้งหมดที่บูชาด้วยไฟ ซึ่งพวกคนอิสราเอลนำมาถวายนั้นแก่พงศ์พันธุ์บิดาของเจ้าเหตุใดพวกเจ้าจึงเหยียบย่ำเครื่องสัตวบูชาของเราและของที่เขาถวายตามบัญชาสำหรับที่ประทับของเราและให้เกียรติแก่บุตรทั้งสองของเจ้าเหนือเราและทำให้ตัวของพวกเจ้าอ้วนพี โดยส่วนที่ดีที่สุดจากของถวายทุกรายจากอิสราเอลชนชาติของเราเพราะฉะนั้นพระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลจึงตรัสว่าเราได้พูดจริงๆว่าพงศ์พันธุ์ของเจ้าและพงศ์พันธุ์บิดาของเจ้าจะดำเนินต่อหน้าเราเป็นนิจแต่บัดนี้พระเจ้าทรงประกาศว่า ขอให้การนั้นห่างไกลจากเราเพราะว่าบรรดาผู้ที่ให้เกียรติแก่เราเราจะให้เกียรติและบรรดาผู้ที่ดูหมิ่นเราพวกเขาจะเป็นผู้ต่ำต้อยดูเถิดวาระนั้นจะมาถึงเมื่อเราจะตัดแขนของเจ้าและตัดแขนของพงศ์พันธุ์บิดาของเจ้าเพื่อจะไม่มีคนชราในพงศ์พันธุ์ของเจ้าเจ้าจะเห็นความทุกข์ร้อนในที่ประทับของเรา และแม้เราจะทำสิ่งที่ดีทั้งปวงแก่อิสราเอลแต่จะไม่มีคนชราในพงศ์พันธุ์ของเจ้าตลอดไป ชายคนไหนของเจ้าซึ่งเราไม่ได้ตัดเสียจากแท่นบูชาของเรานั้นเราจะไว้ชีวิตเพื่อให้ตาของเจ้าเต็มด้วยการร้องไห้ให้จิตใจของเจ้าโศกเศร้าและผลทั้งปวงที่เพิ่มพูนในพงศ์พันธุ์ของเจ้าจะตายเสียเมื่อวัยฉกรรจ์และสิ่งนี้จะเป็นหมายสำคัญแก่เจ้าซึ่งจะบังเกิดแก่บุตรทั้งสองของเจ้าคือโฮฟนี และฟีเนหัส ทั้งสองจะสิ้นชีวิตในวันเดียวกันและเราจะตั้งปุโรหิตผู้ซื่อสัตย์ของเราขึ้นมาผู้จะทำตามสิ่งที่มีอยู่ในจิตในใจของเราและเราจะสร้างพงศ์พันธุ์ที่มั่นคงให้เขาและเขาจะดำเนินอยู่ต่อหน้าผู้ที่เราเจิมไว้ตลอดไปและทุกคนที่ยังเหลืออยู่ในพงศ์พันธุ์ของเจ้าจะมาก้มลงไหว้เขาขอเงินเหรียญหนึ่งและขนมปังก้อนหนึ่ง และจะกล่าวว่าขอท่านกรุณาตั้งข้าพเจ้าไว้ในตำแหน่งปุโรหิตสักครั้งเถิดเพื่อข้าพเจ้าจะได้รับประทานเศษขนมปังบ้าง
ค่ะในเช้าวันนี้นะคะ หัวข้อสำหรับ การเฝ้าเดี่ยวในเช้าวันนี้คือคำเตือนที่สายเกินไปของเอลี ในพระธรรมเฝ้าเดี่ยวในเช้าวันนี้นะคะ เนื้อหาก็ต่อจากเมื่อวานนะคะ ก็ ในเนื้อหาในพระธรรมตอนนี้นะคะ ก็ได้พูดถึง ความชั่วร้ายของลูกๆเอลีนะคะ และก็เอลีด้วย ในข้อที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า นะคะ ก็ได้กล่าวไว้ว่าเมื่อเอลีแก่มากแล้ว เขาได้ยินเรื่องชั่วๆทั้งสิ้นที่ลูกชายทั้งสองของเขาได้ทำ ต่ออิสราเอลทั้งหมด เช่นพวกเขาได้ร่วมหลับนอนกับหญิงที่รับใช้อยู่ที่ทางเข้าประตูเตนโพธ เอลีได้ พูดเตือนกับ ให้ลูกชายทั้งสองว่า ทำไมลูกๆถึงได้ทำอย่างนี้ พ่อได้ยินชาวบ้านทุกคน กำลังพูดถึงเรื่องชั่วๆที่พวกลูกๆได้ทำ เอลีได้บอกได้บอกห้าม ไม่ให้ลูกชายได้ทำสิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้นอีก เรื่องที่เอลีได้ยินมานั้นเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยสำหรับลูกๆของเขา และเอลีก็ได้บอกกับลูกๆของเขาอีกว่า คนที่คนของพระเจ้ากำลัง เล่าให้กับเขาฟังนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ดีสำหรับลูกๆของเขานั้น เพราะเอลีรู้ว่ามนุษย์ทำบาปต่อมนุษย์ด้วยกัน พระเจ้าจะเป็นคนไกล่เกลี่ยให้ แต่ถ้ามนุษย์ทำบาปต่อพระเจ้า และใครจะเป็นคนกลางที่ไกล่เกลี่ยสิ่งเหล่านี้ เอลีรู้ดีอยู่แล้ว แต่ลูกๆของเอลีก็ไม่เชื่อฟังสิ่งที่พ่อกำลังเตือนเขาหรือว่ากำลังสอนเขา ลูกชายของ เพราะว่าลูกชายของทั้งสองเขารู้ดีอยู่แล้ว แต่พวกเขาก็ยังจงใจไม่เชื่อฟังพระเจ้าต่อไป โดย โดยการทำผิดต่อไป หลอกลวงและขโมยจากประชาชนต่อไป พี่น้องคะ ถ้าเราดู ถ้าเราพูดถึงคำตักเตือนของเอลีนะคะ ที่จริงเราหาแทบไม่ได้ในพระคัมภีร์เลยนะคะ ที่บอกว่าเอลีนั้นตักเตือนหรือสอน ลูก เอลีไม่เคยคิดที่จะห้ามปรามลูกในเรื่องของความบาป หรือกล่าวตักเตือนลูก ดังนั้นคำพูดของเอลีจึงไร้ความหมายสำหรับลูกๆของเขา ที่แย่ไปกว่านั้นคำพูดของเอลีกลับย้อนมาที่ตัวเองอีก และดูเหมือนว่าท่านพยายามท่านพยายามพูดให้ลูกสำนึกผิด แต่ดูเหมือนว่าไร้ผล คำพูดของเอลีกลับกลายเป็นการตอกย้ำความผิดของตัวเองมากกว่า ในข้อที่ ยี่สิบห้า นะคะ ก็ได้กล่าวไว้ว่า เพราะว่าเป็นพระประสงค์ของพระยาเวห์ที่จะประ ที่จะทรงประหารเขาเสีย เราจะเห็นว่าพระเจ้าจึง พระเจ้าจึงทรงวางแผนที่จะประหารชีวิตพวกเขา แต่สำหรับพระเจ้าผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและความรักจะทรงฆ่าคนหรือต้องการฆ่าคนจริงๆหรือ แต่ถ้าเราพิจารณาสถานการณ์ในพระพานะคะ มีคนคนหนึ่งมาถวายเครื่องบูชาเพื่อของการยกโทษจากพระเจ้า หรือยกโทษบาป และลูกชายของเอลีขโมยเครื่องบูชาและล้อเลียนท่าทีที่กลับใจของเขา พฤติการที่ชั่วร้ายนั้นไม่ควรที่จะทำ ทำหน้าที่ที่ในพระพานของพระเจ้า และพระเจ้าทรงรักอิสราเอลมาก พระองค์จะทรงปล่อยให้สถานสภาสถานสภาพนี้ดำเนินต่อไปไม่ได้ พระเจ้าต้องการที่จะฆ่าพวกเขา และจัดการพวกเขาเอง พี่น้องคะ เราจะเห็นถึงสิ่งที่ลูกๆของเอลีนั้นทำ นั่นเป็นความบาปที่น่าสมเพชสำหรับปุโรหิต และให้เราถ้าเราได้คิดดูนะคะ คิดถึงใจของคนที่มานมัสการหรือมานมัสการพระเจ้า เช่นคนของพระเจ้าอย่างเอลคานา หรือฮานา หรือคนอิสราเอลนั้นตอนนั้นต้องฝืนทนกับพฤติกรรมของลูกๆเอลีที่ทำชั่วร้ายณขณะนั้น เมื่อมานมัสการที่ชิโลมต้องมาเจอกับความชั่วร้ายของลูกลูกทั้งสองของเอลีในเป็นลูกของปุโรหิตอีก และเหตุการณ์ที่เลวร้ายกว่านั้นอีกก็คือเมื่อเอลีชราแล้วและใกล้จะตายแน่นอนว่าลูกชายทั้งสองคนต้องมาทำหน้าที่แทนบิดาของเขาหรือว่าพ่อของเขา และเป็นปุโรหิตต่อจากพ่อ แค่คิดดูคนอิสราเอลนั้นตอนนั้นน่าจะหวั่นไหวแล้วก็ในอ่าอยู่ในที่ที่ลำบากใจ แล้วก็เป็นสิ่งที่อ่าอิสราเอลแน่นอนว่าไม่ชอบแน่นอน ในท่ามกลางความมืดมิดของอิสราเอลตอนนั้น แต่อย่างที่บอกพระเจ้าทรงรักอิสราเอลมาก พระองค์ทรงได้อ่าพระองค์จะไม่ทรงปล่อยให้สภาพนี้ดำเนินต่อไป เพราะพระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมชีวิตของคนคนหนึ่ง นั่นก็คือซามูเอล ตั้งแต่เด็กซามูเอลก็เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆในข้อที่ยี่สิบหกนะคะก็ได้กล่าวไว้ว่าส่วนกุมารซามูเอลก็เติบโตขึ้นและเป็นที่ชอบมากขึ้นเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์และต่อหน้ามนุษย์ หนุ่มน้อยซามูเอลผู้ซึ่งเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า ทั้งพระเจ้าและมนุษย์เป็นไม่เพียงเพียงแต่มนุษย์เท่านั้นที่ไม่รู้อนาคตของเด็กคนนี้แต่พระเจ้าทรงรู้ว่าในอนาคตข้างหน้าเด็กคนนี้จะมีประโยชน์และสำคัญต่อพวกอิสราเอลอย่างไร และต่อชนชาติอิสราเอล เพราะช่วงช่วงเวลานี้ดูเหมือนทุกสิ่งที่กำลังมืดมิดของอิสราเอล จะพังลงไปแต่พระเจ้าก็ทรงสร้างผู้รับใช้คนหนึ่งขึ้นและเป็นที่ผู้ที่จะเป็นผู้ที่ซื่อสัตย์และปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าทั้งพระองค์และมนุษย์ อย่าซื่อสัตย์ นั่นก็คือซามูเอลในขณะที่บุตรของทั้งสองของเอลีนั้นกำลังถูกกระจัดออกไป ส่วนซามูเอลนั้นก็เจริญขึ้นเรื่อยๆและต่อมาในข้อที่ยี่สิบเจ็ดนะคะถึงสามสิบก็ได้กล่าวไว้ว่าคนของพระเจ้าคนหนึ่งนะคะได้มาหาเอลี แล้วพูดกับเอลีว่านี่คือสิ่งที่พระยาเวห์ได้บอกกับเอลีว่าพระเจ้าได้ปรากฏอย่างชัดเจนในบรรพบุรุษของเอลี ได้เห็น ตอนที่พวกเขาอยู่ในอียิปต์ภายใต้อำนาจของกษัตริย์ฟาโรห์ จะเผ่าทั้งหมดของอิสราเอลพระเจ้าได้ทรงเลือกเผ่าของ บรรพบุรุษของเอลีออกมา ให้มาถวายเครื่องบูชา แท่บูชาของพระเจ้าและมาเผาเครื่องหอม และใส่เอโฟดต่อหน้าพระเจ้าพระเจ้ายังให้บรรพบุรุษของเอลีแบ่งเนื้อจากพวกเขา ของขวัญที่คนของอิสราเอลเอามาถวายให้กับพระเจ้า และทำไมพวกเขาถึงได้อิจฉา อิจฉาพระเจ้าหรือ อยากได้เครื่องบูชาของพระเจ้า และของถวายของที่พระเจ้าได้กำหนด ไว้สำหรับสถานที่ที่พระเจ้าอยู่ ทำไมถือให้เกียรติลูกชายของตัวเองมากกว่าที่จะให้เกียรติพระเจ้าและพระเจ้าก็ได้บอกอีกว่าพวกท่าน ยังเลี้ยงตัวเองจนอ้วนพีนจากการถวายส่วนหนึ่งที่คนอิสราเอลมาถวายให้กับพระเจ้า คนของพระเจ้าคนนี้ก็ได้กล่าวอีกว่า เพราะอย่างนี้พระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลจึงได้ประกาศว่า พระเจ้าเคยสัญญาว่าครอบครัวของท่านและครอบครัวของพ่อท่าน จะเป็นผู้รับใช้อยู่ต่อหน้าพระเจ้าตลอดไปแต่ ตอนนี้พระยาเวห์ประกาศว่า มันจะไม่เป็นอย่างนั้นใครที่ให้เกียรติพระเจ้าพระเจ้าก็จะให้เกียรติคนนั้น แต่ใครที่ดูถูกพระเจ้า พระเจ้าก็จะดูถูกคนนั้น พี่น้องคะเราจะเห็นว่าเอลีมีปัญหาในการเลี้ยงดูบุตรชายของตัวเอง เหตุได้ชัดว่าเอลีไม่ได้ลดโทษหรือทำโทษ ลูกชายของเขา อย่างที่สมควรที่จะลดโทษหรือความผิดของลูกชาย และแม้แม้เขารู้เรื่องการกระทำของลูกชายมาตลอด ของเขา แต่เขาก็ไม่ทำหน้าที่ที่พ่อควรที่จะทำหรือสอนหรือเตือนลูกๆ แต่พ่อ แต่ถึงแม้ว่าเขาไม่ใช่พ่อที่จะพยายามจะจัดการกับลูกของตัวเอง ลูกที่ กบฏต่อพระเจ้า เอลีเป็นปุโรหิตที่ละเลยความบาปของลูกชายตัวเอง ทั้งที่อยู่ในภายใต้การดูแลของของเขา และสิ่งที่เขาจะได้รับในสิ่งที่เขา ผลที่เขาทำนั้น ก็คือการลดโทษที่สมควรที่มาจากพระเจ้า เพราะเอลีนั้นไม่ได้ทำหน้าที่ของพ่อที่ ควรที่จะทำ นั่นก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าจะทำเองด้วยการลดโทษ ต่อมาในข้อที่สามสิบเอ็ดนะคะในถึงสามสิบหกก็ได้กล่าวไว้ว่าเวลานั้นได้มาถึงแล้ว พระเจ้าจะตัดความแข็งแรงของเอลีและครอบครัวของ ของเขาของพ่อเขา เพื่อให้ตระกูลของเขาจะไม่มี จะไม่มีใครได้อยู่จงแก่เฒ่า ส่วนเอเลนเขาจะมองอย่างอิจฉา ต่อสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นกับอิสราเอล แต่เขาจะเห็นเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นในบ้านของตัวเอง และตระกูลของเอเลนจะไม่มีใครได้อยู่จงแก่เฒ่าในหมู่ลูกหลานของเขา พระเจ้าจะไว้ชีวิตคนเดียวเพื่อจะได้รับอยู่ที่แท่นบูชาของพระเจ้า พระเจ้าจะให้ชีวิตคนคนนั้นเพื่อให้คอยร้องไห้และอยู่ในความโศกเศร้า ส่วนลูกหลานคนอื่นๆที่เหลือของเอเลนจะต้องตายด้วยดาบ ลูกชายทั้งสองของเอเลนจะตายในวันเดียวกัน น่าจะเป็นเรื่องที่เป็นหมายสำคัญที่พิสูจน์ให้เห็นว่าเรื่องนี้มาจากพระเจ้า พระเจ้าได้ทรงเลือกปุโรหิตที่ซื่อสัตย์ผู้ที่จะทำหน้าที่แทนต่อจาก เอลี เขาจะรับใช้ เสมออยู่ต่อหน้ากษัตริย์ ที่พระเจ้าได้ทรงเจิมไว้ และคนในครอบครัวของเอลีที่ยังหลงเหลืออยู่ ก็จะมากล้องกลับ ต่อหน้าปุโรหิตคนนี้ที่พระเจ้าทรงเลือก เอลีผิดที่ให้เกียรติบุตรชายของตัวเองมากเกินไป หรือมากกว่าพระเจ้า โดยปล่อยให้พวกเขาทำบาปต่อไป อาจเป็นเพราะเอลีกลัวว่าลูกชายของตัวเองจะไม่รัก หรือพังเกลียดเขาไป เอลีกลัวที่ลูกของเขาจะทิ้งเขาไป หรือกลัวลูกของ เขาจะไม่รักมากกว่าที่จะกลัวพระเจ้า เอลีต้องการ การยอมรับและความรักจาก ลูกชายมากกว่าที่จะมาจากพระเจ้า เอลีปิดปากเงียบและไม่คิดที่จะจัดการกับความบาปของลูก เมื่อบาปของเอลีถูกเปิดเผย สิ่งเหล่านั้นก็เป็นความบาปของเอลีเหมือนกันที่ ไม่จัดการกับความบาปและยอมเฉยต่อความบาปของลูกๆเอลีได้ความบาปของเอลีก็ถูกเปิดเผยอย่างชัดเจนและพระพรในการเป็นปุโรหิตทั้งสิ้นที่มาจากพระเจ้า พระเจ้าจะไม่ให้กับเชื้อสายของเอลีอีกดังนั้นพระเจ้าคือผู้เดียวที่เอลีจะต้องถวายหรือแม้แต่เราเองก็ พระเจ้าก็เป็นผู้เดียวที่เราจะให้เกียรติและถวายเกียรติแด่พระเจ้าผู้เดียวและสิ่งใดที่เอลีนั้นกลัวสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนั้นก็เกิดขึ้นแล้ว นั่นผลที่มาจากการกระทำของเอลีเอง เอลีไม่ยอมจัดการกับความบาปของลูกชายอย่างที่ควรจะทำดังนั้นการพิพากษาของพระเจ้า อ่าไม่เพียงแต่ตกอยู่ในเหนือเอลีเท่านั้นแต่จะตกอยู่กับลูกทั้งสองของเขาด้วย พี่น้องคะเนื้อหาของพระธรรมตอนนี้นะคะใกล้ตัวจนจนเรานึกไม่ถึง เราอาจจะคิดว่าความประพฤติของเอลีและบุตรทั้งสองของเอลีนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับคริสเตียนอย่างเราหรือในยุคนี้อย่าลืมว่าเราก็เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าเหมือนกัน ดังนั้นการดำเนินชีวิตของเราก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่จะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีอยู่เสมอนะคะในฐานะที่เราเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า การทำงานของเราหรือทำงานของพระเจ้า แน่นอนว่าชีวิตของเรานั้นมีอิทธิพลต่อคนรอบข้างหรือสมาชิกของเราในคริสตจักรหรือคนที่ไม่รู้จักกับพระเจ้าหรือคนที่เข้ามาในคริสตจักร ชีวิตของเรามีอิทธิพลอย่างมากแน่นอนว่าชีวิตของเราต้องเป็นแบบอย่างที่ดีอยู่เสมอ หลายหลายคนอาจจะ ดูแบบอย่างจากเราดูแบบอย่างชีวิตของผู้รับใช้เหมือนหรือบางคน อาจจะเอาแบบอย่างจากเราก็ได้ ฉะนั้นให้เราที่จะดำเนินชีวิตเป็นแบบอย่างอยู่เสมอและอยู่ในทางของพระเจ้าอยู่เสมอค่ะ